สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลในรายการคัดข่าวเด่นค่ะทุกค่ำคืนวันอังคารนะคะช่วงท้ายของรายการวันนี้ค่ะดิฉันได้มีโอกาสสนทนากับพระนักปฏิบัติที่มีชื่อเสียงรูปหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์นะคะแต่ช่วงนี้เราไปติดตามข่าวในรอบวันกันก่อนค่ะ
นายกรัฐมนตรีทูลเกล้าทูลกระหม่อมเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยยกเลิกกฎอัยการศึกแล้วเตรียมออกคำสั่งคสช.ฉบับใหม่ตามมาตรา สี่สิบสี่ แห่งรัฐธรรมนูญชั่วคราวโดยขณะนี้ร่างหลักเกณฑ์การใช้เสร็จแล้วคาดว่าจะประกาศใช้ได้ในเร็วๆนี้โดยมุ่งเน้นการจับกุมผู้ต้องหาในคดีความมั่นคงและรุนแรงโดยไม่ต้องรอหมายศาลเพื่อป้องกันการหลบหนี และการใช้อำนาจในการออกกฎหมายหรือหลักเกณฑ์ต่างๆที่ออกไม่ได้ในช่วงรัฐบาลเก่าเป็นหลัก นายกรัฐมนตรีสั่งการให้ว่าจ้างสถาบันต่างชาติเข้ามาเป็นที่ปรึกษาแก้ไขประสิทธิภาพการกำกับดูแลการออกใบอนุญาตการบินให้ได้ตามมาตรฐานขององค์กรการบินระหว่างประเทศหรือ ไอ เค โอ โดยให้เวลาดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งเดือน ขณะที่กระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าได้เชิญหน่วยงานจากทางสหภาพยุโรปเข้ามาให้การช่วยเหลือเกี่ยวกับมาตรฐานของไทยแล้วอยู่ระหว่างประสานงาน ตำรวจเปิดเผยความคืบหน้ากระบวนการค้ายาเสพติดยิงตำรวจสถานีตำรวจภูธรสตูลเสียชีวิตสองนายล่าสุดได้ออกหมายจับผู้ต้องหาแล้วหนึ่งคนเป็นเยาวชนอายุสิบหกปีซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ขับรถยนต์ลวงสองนายตำรวจไปยังจุดเกิดเหตุทั้งนี้เจ้าหน้าที่คาดว่าจะมีผู้ร่วมก่อเหตุอีกไม่น้อยกว่าสามคน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์บุรีรัมย์มอบเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือสองลูกเรือไทยชาวตำบลส้มป่อยอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ที่ถูกโจรสลัดโซมาเลียจับตัวเรียกค่าไถ่นานร่วมห้าปีก่อนจะได้รับความช่วยเหลือพากลับประเทศเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ขณะที่บริษัทผู้เป็นนายจ้างจ่ายเงินค่าจ้างที่ค้างจ่ายเพื่อชดเชยเยียวยาในช่วงที่ถูกจับตัวด้วย นานาชาติยังคงเร่งอพยพพลเมืองออกจากเยเมนล่าสุดจีนได้ส่งเรือฟริเกตออกไปอพยพชาวจีนออกจากเยเมนรอบที่สองจำนวน สี่ร้อยสี่สิบเก้า คนซึ่งมีทั้งนักการทูตลูกจ้างบริษัทและเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์ท่ามกลางสถานการณ์การสู้รบที่ตึงเครียดมากขึ้นขณะที่มีรายงานว่าซาอุดิอาระเบียได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศแต่พลาดไปถูกค่ายผู้อพยพทำให้ประชาชนเสียชีวิตจำนวนมาก ภูเขาไฟโกลิมาในเม็กซิโกได้มีการปะทุขึ้นอย่างรุนแรงในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาล่าสุดพ่นเถ้าถ่านขึ้นสู่ท้องฟ้าสูงถึง สาม กิโลเมตรแต่ทางการเม็กซิโกยังคงระดับการเตือนภัยไว้ที่สีเหลืองซึ่งหมายถึงให้ประชาชนเตรียมการอพยพ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้โดยภูเขาไฟโกลิมาตั้งอยู่ระหว่างรัฐโกลิมาและฮาลิสโกห่างจากกรุงเม็กซิโกซิตี้ หกร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร
ทิ้งท้ายในช่วงนี้นะคะสำหรับการจัดกิจกรรมมหกรรมเทศนาธรรมมีเทศมีทอล์คครั้งที่สี่สัญจรสี่ภาคนะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาซึ่งได้รับเมตตาจากพระนักเทศระดับประเทศเก้ารูปเทศต่อกันเก้าชั่วโมงนะคะเช่นท่านเจ้าคุณพยอมกัลยาโนนะท่านพระราชวิสุทธิวิมุนีหรือว่าหลวงพ่อเยื้อนพระปัญญานันทมุนีนะคะท่านพระมหาวุฒิชัยหรือว่าท่านววชิระเมธีท่านพระมหาสมปองตลปุตโตท่านพระครูวินัยทรกิติศักดิ์โคตมสิโสนะคะท่านพระครูวาทีพัชรโสพลนะคะเป็นต้นนะคะโดยในส่วนการจัดงานของเรานะคะก็จัดขึ้นนะคะภาคกลางที่กรุงเทพมหานครค่ะแล้วก็ภาคเหนือนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ภาคใต้นะคะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและปิดท้ายนะคะที่จังหวัดอุดรราชธานีนะคะที่ภาคอีสานค่ะโดยมีในส่วนของพี่น้องประชาชนร่วมงานแล้วก็ร่วมบริจาคเงินนะคะเป็นยอดเงินทั้งสิ้นรวม หนึ่งล้านสามแสนเก้าพัน บาทค่ะโดยในส่วนของเงินบริจาคเหล่านี้นะคะเราก็จะได้นำไปมอบให้กับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์และมูลนิธิเพื่อนพึ่งภัยยามยากสภากาชาดไทยรวมทั้งศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยด้วยค่ะซึ่งในการจัดงานครั้งนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะในส่วนของพี่น้องประชาชนที่ให้ความสนใจมาร่วมชมงานกันอย่างคับคั่งนะคะแล้วก็สำหรับผู้ที่สนับสนุนงานของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางข้าวคิวไรซ์นะคะหรือว่าขนมปังเลอแปงนะคะรวมถึงธนาคารไทยพาณิชย์นะคะสายการบินแอร์เอเชียนะคะแล้วก็รวมไปถึงผู้ที่ให้การสนับสนุนในหน่วยงานต่างๆด้วยค่ะ
มองเห็นฟ้างาม ตามที่ฝัน นั้นเป็นจริง หมู่มวลนกได้โบกบิน พื้นดินชุ่มชอุ่มใจ ฉัน มองน้ำไหลในลำธาร ใจชื่นบานเหนือใดใด ให้ความรักโลกทั้งใบ ทั่วเมืองไทยสดใสนา
ปลูกใจรักษาป่าและต้นไม้ เพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
ตาวิเศษเห็นนะ
ตาวิเศษตาวิเศษ
ตาวิเศษเห็นนะ
ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางตาวิเศษตาวิเศษ
ตาวิเศษเห็นนะ
ขอเชิญชวนบุคลากรเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านกีฬาและสุขภาพในส่วนภูมิภาคเข้าร่วมโครงการพัฒนาสมรรถภาพทางกายของประชาชนในสี่ภูมิภาคเริ่มที่จังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดมหาสารคามจังหวัดกระบี่พบกับกิจกรรมที่ได้ทั้งความรู้และเวิร์กช็อปเพื่อพัฒนาทักษะด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาและกลยุทธ์การส่งเสริมสุขภาพคนในชุมชนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง ถึง สี่
สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น คิวไรซ์ข้าวที่ปลูกด้วยใจเพื่อคนไทยและทั่วโลก
เลอแปงที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อย
ปิกอัพต้อง อีซูซุ ดีแม็ก
ช่วงนี้เราไปติดตามข่าวกีฬาในรอบวันกับ Hotspot ค่ะ
ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลทีมชาติเกมอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์กูดฮิดดิ้งผู้จัดการทีมคนใหม่ของฮอลแลนด์นำลูกทีมลงฝึกซ้อมก่อนอุ่นเครื่องกับสเปนที่กรุงอัมสเตอร์ดัมเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ำคืนนี้ฮิดดิ้งมีเวลาให้ปรับแต่งทีมหลังผลงานล่าสุดในยูโร สองพันสิบหก รอบคัดเลือกเสมอกับตุรกี หนึ่งต่อหนึ่ง ทำให้ตอนนี้อัศวินสีส้มรั้งที่สามของกลุ่ม เอ ตามหลังจากฝูงถึงหกแต้มซึ่งอดีตกุนซือทีมชาติตุรกีอยากให้ลูกทีมเค้นฟอร์มพิสูจน์ตัวเองในเกมกับสเปนคืนนี้ นักเตะของฮอลแลนด์ขาดเพียงโรบินฟานเพอร์ซี่ที่ได้รับบาดเจ็บแต่ยังมีคลาสเยนฮุนเตล่ากองหน้าจากชาวเก้พร้อมลงสนามรวมถึงเวสลีย์ชไนเดอร์จอมทัพจากกาลาตาซาราย ทางฝั่งกระทิงดุสเปนของบิเซนเต้เดลบอสเก้จะได้แก้ตัวหลังเคยถูกฮอลแลนด์ถล่มยับเยิน ห้าหนึ่ง ในฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มซึ่งนับเป็นความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ของสเปนนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ในเกมกับฮอลแลนด์คืนนี้คาดว่าเดลบอสเก้น่าจะสับเปลี่ยนผู้เล่นจากเกมนัดล่าสุดโดยเปิดโอกาสให้เชสฟานเวกัส ซานติกาซอล่า เปโดโรดริเกส และดาบิดเดเคอาร์ได้ลงสนามเป็นตัวจริง ทางด้านอิตาลีมีคิวอุ่นเครื่องกับอังกฤษในเวลาเดียวกันที่สนามยูเวนตุสสเตเดียมในเมืองตูริน อันโตนิโอคอนเต้ผู้จัดการทีมอัสซูรีเผยรายชื่อนักเตะออกมาโดย สิบเอ็ด คนแรกของอิตาลีเตรียมส่งแอเดรฮีโรเกมล่าสุดยืนกองหน้าคู่กับกราเซียโนเปเล่ขณะที่จิอาลุจิบุฟฟอนกลับมาซ้อมได้แล้วพร้อมลงสนามคอนเต้เพิ่งพาลูกทีมบุกเสมอบัลแกเรีย สองต่อสอง ในศึกยูโร สองพันสิบหก รอบคัดเลือกทำให้อิตาลีรั้งจ่าฝูงกลุ่ม เอช ขณะนี้โดยตามหลังโครเอเชีย สอง แต้ม ส่วนทีมชาติอังกฤษที่ตอนนี้ยังไม่แพ้ใครในศึกยูโร สองพันสิบหก รอบคัดเลือกเตรียมให้แฮร์รี่เคนกองหน้าดาวรุ่งคนใหม่ประเดิมสนาม สิบเอ็ด คนแรกในการพบกับอิตาลีคืนนี้รอยฮอดจสันผู้จัดการทีมอังกฤษเพิ่งส่งกองหน้าสเปอร์ลงสนามทีมชาตินัดแรกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาด้วยการเป็นตัวสำรองเกมชนะลิทัวเนีย สี่ต่อศูนย์ พร้อมกับมีชื่อทำประตูอีกด้วยสภาพทีมแดนนี่วอลแบกราฮิมสเตอร์ริงเลตันเบนถอนตัวไปแล้วด้วยอาการบาดเจ็บส่วนผู้เล่นรายอื่นๆพร้อมลงสนาม
ท่านผู้ชมคะก่อนจะไปพักนะคะช่วงนี้ดิฉันมีข่าวจากกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะขอเชิญเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านกีฬาและสุขภาพในภูมิภาคนะคะเข้าร่วมการอบรมและก็พัฒนาความรู้และทักษะด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาเพื่อพัฒนาองค์ความรู้นะคะและทักษะด้านวิทยาศาสตร์การกีฬารวมไปถึงสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการส่งเสริมสุขภาพให้กับประชาชนในชุมชนต่อไปด้วยค่ะโดยจะมีการสัญจรไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะที่จังหวัดมหาสารคามวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เมษายนนี้ที่โรงแรมตักศิลาจังหวัดมหาสารคามค่ะภายในงานนะคะก็จะมีการจัดกิจกรรมบรรยายให้ความรู้จากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญอาทิหัวข้อเรื่องรู้จักวิทยาศาสตร์การกีฬาวิทยาศาสตร์การกีฬากับการประยุกต์ใช้โภชนาการการกีฬากลยุทธ์การจัดทำโครงการด้านวิทยาศาสตร์การกีฬานอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมศึกษาดูงานด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาณศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตมหาสารคามค่ะผู้ที่สนใจนะสามารถเข้าร่วมงานได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะสอบถามรายละเอียดได้ค่ะที่หมายเลขศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่งถึงสี่ต่อหนึ่งศูนย์แปดนะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามคัดข่าวเด่นต่อค่ะ
ตาวิเศษตา
ตาวิเศษเห็นนะ
ตาวิเศษตาวิเศษ
ตาวิเศษเห็นนะ
ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางตาวิเศษตาวิเศษ
วิเศษเห็นนะ
ขอเชิญชวนบุคลากรเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านกีฬาและสุขภาพในส่วนภูมิภาคเข้าร่วมโครงการพัฒนาสมรรถภาพทางกายของประชาชนในสี่ภูมิภาคเริ่มที่จังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดมหาสารคามจังหวัดกระบี่พบกับกิจกรรมที่ได้ทั้งความรู้และเวิร์กช็อปเพื่อพัฒนาทักษะด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาและกลยุทธ์การส่งเสริมสุขภาพคนในชุมชนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง ถึง สี่
สนับสนุนโดย ไอ ที ดี สถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนา
กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการคัดข่าวเด่นนะคะช่วงสนทนาวันนี้ค่ะดิฉันได้มีโอกาสสนทนาธรรมกับพระนักปฏิบัติที่มีชื่อเสียงรูปหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์นะคะนั่นก็คือท่านพระราชวิสุทธิวิมุนีวินะคะซึ่งท่านเป็นที่รู้จักกันในนามของหลวงพ่อเยื้อและท่านก็เป็นเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะไปติดตามกันเลยค่ะ รายการคัดข่าวเด่นค่ำคืนนี้นะคะเราได้รับเมตตาอย่างยิ่งค่ะจากท่านพระราชวิสุทธิ วินะคะซึ่งท่านเมตตามาสนทนาธรรมในวันนี้กราบนมัสการเจ้าค่ะ
มันเนี่ย เชิญพรอ่า
ค่ะเรียนถามท่านพระอาจารย์นะคะว่าในส่วนของการดำเนินชีวิตของเราในสังคมปัจจุบันนี้หลายคนบอกว่ามีปัญหามากมายนะทำอย่างไรให้เรารอดพ้นจากปัญหาเหล่านั้นหรือว่าเจอทางแก้ไขปัญหาในชีวิตเจ้าค่ะพระอาจารย์คะ
เจริญพร ก็ความจริงแล้ว เรื่องวิธีแก้ไขปัญหาตรงนี้ก็คณะสงฆ์ มหาเถรสมาคมนะฮะ ท่านก็มีมติ ให้ประกาศเป็นวาระแห่งชาติ เป็นหมู่บ้านศีลห้า เพราะท่านถือว่าสิ่งที่ผ่านมานี้นะ พวกเราชาวพุทธเนี่ยมันขาดศีลหมด ก็ทะเลาะเบาะแว้งก็เกิดความเดือดร้อนเพราะขาดศีล ท่านท่านก็เลยให้เป็นหมู่บ้านศีลห้าเป็นหมู่บ้านที่มีศีล ถ้ามีมาถ้าทุกคนน่ะมีศีลแล้ว ความสงบสุขก็จะเกิดขึ้น นะแล้วก็ท่านมีโครงการก็ประกาศทั่วราชอาณาจักรนะฮะ แต่ละอำจังหวัด แต่ละอำเภอแต่ละเนี่ยทางฝ่ายรัฐบาลเองก็ประกาศทางมหาดไทยฮะ ให้เป็นหมู่บ้านศีลห้าเหมือนกันแต่ฝ่าย ทางฝ่ายพระสงฆ์นะฮะทางมหาเถรก็ประกาศให้บ้านกับวัด ไปทำกิจกรรมด้วยกัน
เจ้าค่ะ
ให้มันมันมันเกิดให้มีบุมีเป็นหมู่บ้านศีลห้าขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็มีโครงการอีกโครงการหนึ่งเขาเรียกว่า คือเป็นโครงการปรองดองวิถีพุทธนะฮะ
ค่ะ
สมานฉันท์วิถีพุทธนะฮะอันนี้คืออาตมาก็ได้ไป ไป ไปประชุมมาแล้ว เป็นวิถีพุทธก็คือวิถีพุทธคือให้ให้ทุกคนมีศีล นะให้มีความปรองดองกันด้วยด้วยศีล
ค่ะ
ให้มีการให้อภัยซึ่งกันและกัน นะอันนี้คือเป้าหมายฮะ
ถ้าฟังอย่างที่ทางพระอาจารย์พูดในเรื่องของศีลก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็จะก่อเกิดนะคะในเรื่องของสิ่งดีงามสร้างความปรองดองได้คราวนี้ต้องเรียนถามนะคะว่าเอ๊ะศีลห้าก็เหมือนกับเรื่องใกล้ตัวนะคะพวกเราก็เรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วยากไหมคะทำไมถึงต้องมารณรงค์ให้คนปฏิบัติศีลห้าเจ้าคะ
ใช่ ใช่ เพราะว่าทุกคนรับศีลได้ แต่ไม่เคยเอาปฏิบัติเลย
อืม
สิ่งที่เดือดร้อนทั้งประเทศทุกวันนะเพราะขาดศีลนะฮะไม่ได้ขาดศีลสองร้อยเจ็ดนะขาดแค่ศีลห้านะฮะ
อืม
การกำมุสากันก็ ก็ก็หนักไปแล้วนะฮะ แล้วก็อิจฉาริษยากันเนี่ย คือการไม่อยู่ในศีลนะฮะมันก็ทำให้เกิดความเดือดร้อนกฎหมายตั้งขึ้นมาได้ก็เพราะว่าคนขาดศีล ถ้าจะปฏิบัติตามศีลแล้วกฎหมายไม่มีก็ไม่มีจะจะไม่มีเลยฮะ
อืม
ไม่ต้องใช้ก็ได้เพราะทุกคนมีศีลแล้ว เป็นผลคือรณรงค์กันกระทำกันก็
ค่ะ
ในฐานะอาตมาเป็นเจ้าคณะจังหวัดก็พยายามทำหน้าที่ตรงนี้มาก
ค่ะ
ก็ประกาศทุกตำบลนะฮะ
อืม
ว่าตำบลนี้ต้องช่วยกันนะทั้งฝ่ายธรรมานิกายและธรรมยุทธ์ร่วมกัน
ค่ะ
ทำงานควบคู่กันไปทั้งมหาดไทยด้วยกันไปทำที่ไหนก็ด้วยกันหมดนะ
ทราบมาว่าในส่วนของทางทางพระอาจารย์เองนะทางหลวงพ่อเองก็มีโครงการดีๆนะคะที่จะเป็นการส่งเสริมให้คน ได้ได้มีโอกาสศึกษาพระธรรมมากขึ้นใช่ไหมคะ คือโครงการอะไรเจ้าคะหลวงพ่อ
ก็กองอาตมาก็มีโครงการบวชบวชโครงการนี้บวชมานานแล้ว ตั้งแต่ปีสามสองบวชมาเรื่อยๆมา แล้วก็บวชมาก็คือเอาเยาวชนนะฮะ เยาวชนที่ห่างไกลวัดนะฮะเขาไปอบรมให้ไปบวชไปบวชแล้วเราเราก็สอนศีลธรรมเขา
เจ้าค่ะ อืม
รู้สึกได้บวชแล้วรู้สึกกลับไปพ่อแม่จะมีความภาคภูมิใจมาก รู้สึกเด็กๆเป็นเป็นนิสัยดีขึ้น
อืม
จากเรียนไม่ดีก็ดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จากสมาธิสั้นสมาธิก็รู้สึกตรงนี้ขึ้น และการบวชของอาตมานี่ก็บวช บวชแล้วก็ส่งเรียนต่อด้วยถ้าเกิดว่าใครอ่ะ ลูกหลานไม่มีเงินส่งเรียนต่อนะฮะ
ค่ะ
ก็มาบวชในโครงการอาตมาอาตมาก็จะส่งถึงด็อกเตอร์ ให้จบถึงด็อกเตอร์เลยแต่ตอนนี้ได้ด็อกเตอร์สี่องค์แล้วฮะ
อืม ค่ะเรียกว่าเป็นการบวชเรียนโดยเฉพาะเลย
บวชเรียนโดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะเห็นบอกว่าปีนี้เป็นการบวชเรียนเป็นโครงการบวชเรียนเพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยใช่ไหมเจ้าค่ะ
เจริญพรนะฮะ
อืม
ปีปีนี้ก็เลยทำโครงการถวายท่าน
เจ้าค่ะ
บวชถวายพระเทพฮะ บวชถวายพระเทพก็มีเด็กของในโครงการของท่านคือ โรงเรียนตชดฮะ
อ๋อเจ้าค่ะ
ที่พระองค์ท่านอุปถัมภ์อยู่ฮะก็มาเข้าโครงการด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็เข้าโครงการ ด้วยกันเนี่ยคือการบวชของเราเนี่ยบวชที่วัดบวรเสร็จแล้วเรา
วัดบวรที่กรุงเทพมหานคร
ใช่ฮะแล้วสมเด็จวรรณรัตน์เป็นเป็นพระอุปัชฌาย์
ค่ะ
นะแล้วก็ไปอบรมที่เขาศาลา
ที่จังหวัดสุรินทร์
อ่าก็ ที่จังหวัดสุรินทร์การอบรมของเราเนี่ยก็มีทั้งการเรียนรู้ อ่าตามพุทธประวัติของพุทธเจ้านะฮะ
ค่ะ
นะว่าพุทธเจ้าเกิดมายังไงทำอะไรสอนอะไร
อืม
ก็มีการเรียนรู้จากการเรียนรู้ตรงนี้ก็มีเวลาก็สอนกรรมฐาน
อ๋อ
วิปัสสนากรรมฐานให้นั่งสมาธิแล้วก็เดินจงกรมภาวนา
เจ้าค่ะ ค่ะ อืม
และการอยู่ตรงนี้ก็พระทั้งพระทั้งเณรก็ฉันมื้อเดียวด้วยเพราะอยู่ป่าไม่ได้ไม่บินบิณฑบาตในป่าเลยฮะไม่ได้ออกในบ้านนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็นอนในป่าเลยฮะไม่มีกุฏิให้นอนด้วย เป็นกรรมฐานเขาเรียกอุกฤษมาก
อืมเจ้าค่ะแล้วแล้วในส่วนของโครงการครั้งนี้ไม่ทราบว่าเราจะมีกำหนดการบวชเมื่อไหร่เจ้าคะ
นะ ก็บวชก็วันที่สองวันเกิดพระเทพเลยฮะ
สองเมษาย
สองเมษาเลยฮะ
น ระยะเวลานี่นานเท่าไหร่เท่าเท่าไหร่เจ้าคะ
คือเราบวชประมาณหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนอืมค่ะ
หนึ่งเดือนฮะหนึ่งเดือน
ทางพระอาจารย์หลวงพ่อกำหนดคุณสมบัติไว้ไหมคะว่าผู้ที่เข้าร่วมโครงการจะต้องมีอายุมีคุณสมบัติเท่าไหร่อย่างไรคะ
ก็สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีบาง บางครั้งเด็ก ห้าขวบก็มาบวช
อ๋อ
เจ็ดขวบก็มีสิบขวบก็มี
เป็นผู้ใหญ่ได้ไหมห้าสิบหกสิบปีได้
ผู้ใหญ่ก็ตั้งแต่เจ็ดสิบปีลงมาฮะ
อ๋อนี่เรียกว่ากว้างเลยนะคะกลุ่มเป้าหมายคนที่จะมาร่วมโครงการเปิดกว้างมาก
ใช้เปิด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 โอกาสให้เขา ใช่เปิดโอกาสให้เขา
อื ม
เปิดโอกาสให้เขามาเพราะถ้าเราไม่เปิดโอกาสก็ไม่ได้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
พวกเด็กก็อยู่กลุ่มของเด็กไปผู้ใหญ่ก็อยู่กลุ่มของผู้ใหญ่จะเป็นตรงนั้น
ก็คือจะมีพระวิทยากรพระอาจารย์คอยดูแลพระพี่เลี้ยงอืม
พระ พระพี่เลี้ยงฮะ พระพี่เลี้ยงคอยดูแลฮะ
ค่ะกำหนดกลุ่มเป้าหมายไว้กี่รูปคะ
คือตอนนี้ที่สมัครเมื่อวานแล้วก็รวมแล้วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบรูป
แต่ที่เราตั้งใจไว้คือ
ตั้งใจประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดรูป
หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดรูปนะคะ
นะร้อยหกสิบเอ็ดรูปนะ
ซึ่งถ้าหากฟังอย่างทางหลวงพ่อว่านะ สำหรับใครที่สนใจนี่ต้องต้องเตรียมการยังไงเตรียมตัวอย่างไรหรือแม้แต่ การร่วมบุญด้วยนะหลายท่านบอกต้องต้องอยากจะถวายปัจจัยด้วยยังไงบ้างเจ้าคะ
คือการที่ของเรานี่จะจะมีป้ายบอกอยู่นะแต่ส่วนมากก็ป้ายบอกก็ไม่ค่อยเห็นหรอกนะฮะ
เจ้าค่ะ ค่ะ
คือการที่ พระธรรมานี่ผู้บวชเนี่ยไม่ได้คิดค่าใช้จ่าย
ขอให้แต่ท่านมีใจมาก็พอ
ขอให้ท่านมีใจให้เรานิดเดียวพอฮะอ่าทางนั้นเราก็ต้องหาเจ้าภาพ
อ่า
เพราะผู้บวชเองหาเจ้าภาพเองรู้สึกว่าบวชแล้วรู้สึก รู้สึกไม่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 สดชื่นฮะ
อืมเจ้าค่ะ
ถ้าได้มีคนอื่นให้ให้ไตรจีวรเนี่ยรู้สึกว่า จะจะมีศรัทธาฮะ
อืมและอย่างถ้าเกิดพี่น้องประชาชนหลายท่านเป็นยิ่งเป็นสุภาพสตรีนะเจ้าค่ะ
นะ
คงไม่ได้มีโอกาสไปบวชแต่ว่าอยากจะร่วมอนุโมทนาบุญอยากจะเป็นเจ้าภาพด้วยได้ไหมเจ้าคะ
คือสุภาพสตรีอาตมาจะบวชบวชชีพราหมณ์ฮะ
อ๋อบวชได้เหมือนกัน
คือสุภาพสตรีจะให้อยู่ภูเขาอีกลูกหนึ่งเขาเรียกเขาชีฮะ ถ้าสตรีจะจะบวชก็บวชได้หนึ่งเดือนนะฮะ
คือที่วัดเขาศาลาอาตุละฐานะจาโรที่จังหวัดสุรินทร์มีภูเขาหลายลูกในพื้นที่วัดใช่ไหมเจ้าคะ
ก็ประมาณประมาณแปดลูกฮะ
แปดลูกอ๋อยกให้สุภาพสตรีที่ไปบวชชีพราหมณ์ลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่ง ใช่
บวชพระลูกหนึ่งยังเหลืออีกตั้งหกลูกนะฮะภูเขาเนี่ยนะอืมค่ะก็คือสุภาพสตรีก็ไปบวชชีพราหมณ์ได้
ได้ฮะ
ใครอยากเป็นเจ้าภาพได้ไหมเจ้าคะ
คือเจ้าภาพก็เฉพาะพระสงฆ์นี่ก็เป็นพระก็ประมาณห้าพันบาท
ถ้าอยากจะทำบุญร่วมบุญกัน
ทั้งไตรจีวรทั้งบาททั้งหมดนะ
เจ้าค่ะอ๋อ
นะที่ที่เรานี่ไปก็ค่าค่าบวชก็ไม่มีก็มีแค่ไตรจีวรนั่นเองฮะ
อืมค่ะ
นะอย่างสามเณรก็ ก็มีประมาณพันห้า
ค่ะ
นะนะสามเณรนะฮะ
นี่ก็ร่วมบุญร่วมกุศลกัน
อ่าแต่ว่าถ้าทุกคนอยากจะเป็นเจ้าภาพก็อยากจะให้ ไปที่วัดบวรเลยจะดีมากเพราะถือว่าเป็นการเสียสละในเวลานั้นเพราะเป็นวันเกิดของประเทศ
เจ้าค่ะ
แล้วตอนนี้ท่านก็ประทัดพระราชทานผ้าไตรมาแล้วหนึ่งผืนื
อ ม
ในกับพระ ผ้าไตรพระราชทานมา
ดีค่ะ
นะเป็นพรนะ
ซึ่งในส่วนนี้นะคะอยากให้หลวงพ่อทิ้งท้ายตรงนี้สักหนึ่งนาทีนะคะช่วงท้ายรายการว่าสำหรับอานิสงส์ของผู้ที่ได้ไปบวชก็ดีผู้ที่ได้ปฏิบัติธรรมถึงแม้ว่าจะเป็นชีพราหมณ์หรือแม้แต่คนที่เป็นเจ้าภาพนะคะจะเกิดอานิสงส์อย่างไรบ้างเจ้าค่ะ
โอ้คุณโยมการบวชตรงนี้อานิสงส์มากจริงๆเพราะบวชแล้วได้ไปธุดงค์ แล้วได้ธุดงค์แล้วได้ปฏิบัติสิ่งที่ได้อาตมาสัมผัสมานะคือเขาเปลี่ยนเลยฮะ เหมือนเปลี่ยนจิตใจเลยนิสัยเคยอย่างนั้นนะเปลี่ยนเลยฮะ ทำให้บุคคลนั้นมีความเยือกเย็นขึ้น แล้วก็มีสติขึ้นวาจาก็เรียบร้อยขึ้นคือเป็นอานิสงส์เพราะการบวชแล้วได้ธุดงค์
ค่ะ
ธุดงค์และได้ภาวนาด้วย
อืม
ถ้าบวชแล้วไม่ได้ไปภาวนาเข้าป่า ก็ยังหาที่เปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าตรงนั้นเป็นที่กันดารมาก
อืม
เลยอาตมาก็ทำโครงการว่าหนึ่ง เราเป็นโครงการตามหาพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าเข้าป่าแล้วรู้ธรรมอย่างไร
อืม
และท่านนอนอย่างไง ท่านอยู่คนเดียวอย่างไง
อืม
เนี่ยเป็นโครงการตามหาอ่าเรื่องว่า
น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะคะเอาละค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะคะตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะแต่ในวันนี้นะทางรายการก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ
อ่า เจริญพร
ท่านพระราชวิสุทธิวินะคะเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์แล้วก็เป็นเจ้าวาดวัด
เขาสาระ
วัดป่าเขาศาลา
อาตุละ
อาตุละฐานะจาโรด้วยนะคะเดี๋ยววันหลังจะขออนุญาตไปกราบท่านที่วัดด้วยนะคะ
ฐานะจาโรเจริญพรนะ มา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 อนุโมทนานะ
ขอบพระคุณค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการคัดข่าวเด่นค่ำคืนนี้ค่ะดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ